สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล หนุ่มตาคลีงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขวิ่งบน ห้า เลขชุดฟันธง สามห้าแปด สามแปดห้า ห้าสามแปด ห้าแปดสาม แปดสามห้า แปดห้าสาม ชุดรอง ห้าหนึ่งเจ็ด เจ็ดห้าสอง แปดห้าเจ็ด ชุดเบิ้ล ห้าสามห้า ห้าหกห้า ห้าเจ็ดห้า ห้าแปดห้า เงินเทวดางวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขวิ่งบน เจ็ด ชุดสามตัว เจ็ดสามสอง สามเจ็ดห้า เจ็ดสองเก้า เจ็ดเก้าสี่ เก้าหนึ่งแปด ชุดสองตัว สามสอง สามเจ็ด สองเจ็ด ล่างให้วิ่งสี่ ชุดสองตัวล่าง สี่เจ็ด หนึ่งสี่ สี่เก้า เลขชุดสองตัวกันบนล่าง หนึ่งแปด สองเก้า สี่ศูนย์ เจ็ดแปด เก้าแปด ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคม เลขชุดสองตัวกันบนล่าง หนึ่งสอง เข้าสองตัวบน หวยผึ้งงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน ให้เลขชุดสามตัว ศูนย์สี่แปด หนึ่งห้าเก้า สองหกศูนย์ หนึ่งสามเจ็ด สองสี่สาม เลขชุดสองตัวบนล่าง เจ็ดหนึ่ง แปดสอง เจ็ดหก สี่สาม ห้าหนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ